วันนี้จะมีอาหาร Midsommar นะคะทุกคน สวัสดีนะที่ที่แรก
สวัสดีครับ
เนี่ยสุดหล่อเรา
Bah,
หล่อจริงๆ นี่ค่ะอาหาร Midsommar นะคะทุกคน มันก็มีแบบนี้นะ
Attends.
มันจะมีไข่แล้วก็มีซอสปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะไข่คาเวียร์ แล้วก็มีซินซินก็เป็นปลา ปลาอะไรที่รัก เวทเดน
Herring,
เออ
herring.
ปลาในปลานี่แหละปลาคล้ายๆปลาตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ปลา แล้วก็มันฝรั่งนะ แล้วก็ลูกชิ้นฝรั่งนะคะ ทุกคน ค่ะตามมาดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น Midsommar i Sweden นะคะ แถวยุโรปตอนเหนือนะคะ ไม่รู้ประเทศไหนมีมั่งก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กอาจจะมีอยู่นะคะ ทุกคน วันนี้ก็มากินอาหาร Midsommar ด้วยกันนะคะ ทุกคนมาพี่ตาจะพามากินแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ออกนอกสถานที่เหมือนเคยนะคะ พี่ตาจะเอ่งข้างนะ จะหันหน้านะพี่ตาวันนี้ก็ใส่ดอกนะ สาก็ใส่ดอกมีดอกเต็มไปหมดเลยทุกคน อาหารเราก็ไม่มีอะไรมากๆมายๆก็มีแค่ พอนี่นะ ก่อนจะกินก็ขอกึบกึบหน่อย พี่น้องเจ้าขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่หรือว่ากดติดตามพี่ตาแล้วก็ ใจเย็นๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ตาตามหาเข้าไปทุกที่ทุกทางเลยค่ะ จะหาให้เจอจนได้นะคะ ทุกคนจ๋า มาไม่พูดมาก มากินข้าวกับพี่ตานะคะ พี่ตาก็ขอนั่งแบบสบายๆสไตล์ของพี่ตาเนี่ยเนาะ โอ้ยตายเสียงดัง อยู่กันสองคนกินข้าว พี่ตาจะไม่ปอกเปลือกนะขี้เกียจปอกจะปอกทำไม เสียเวลา จะได้วิตามินล้นๆ มันมีซอสครีมด้วยนะทุกคน เราไม่ต้องปอกหรอกขี้เกียจปอก ปอกไม่ปอกมันก็กินเหมือนกันนี่แหละ บาโชกุส
Mm.
นี่ไงคาเฟ่
Mm.
อืมบรรยากาศดีมากเลยทุกคน พี่ตาจะผอมหน่อยนะช่วงนี้นะ ไม่ว่ากันนะ ไม่ผอมได้ไงนะ กินทุกวัน อร่อยพี่น้องกับปลาใส่กระป๋องนะ มันไม่ใช่ปลากระป๋องนะทุกคนมันเป็นปลา วิสซอตบอเอตเมสวิสซอต
Ah, den fiskat.
แต่ปลาสีนี้ส่วนมากจะเป็นปลาซินนะ ปลาเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยปลาเช่เกลือหรือปลาเช่อะไรของเขาเนี่ยแหละ ไม่รู้ เดี๋ยวให้จะให้ผัวเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษ ใต้คลิปค่ะทุกคน แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบกินนะ แต่พี่ตาชอบกินค่ะ ใส่ซอสครีมขาวนะคะทุกคน อร่อยชอบกินมากเลยชอบมาก อืมแซ่บเวอร์
Mm.
มีฮอสนับ
Vad
เอาไหมล่ะสนับ พี่ตามีไห่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะไปเล่น TikTok เพลงขี้เหล้าซะหน่อยเด้
Ah.
อันนี้ค่ะเป็นเหล้าน้ำหวานของสวีเดนนะคะ เฮ้ย สงสัย วันนี้เราจะอยู่ข้างนอกทั้งวันพี่น้อง เป็นวัน Midsommar Engelska kan man säga ภาษาอังกฤษคุยแบบไหน เป็นวันอะไร
Midsummer.
Midsummer Midsummer ก็ส่วนมากว่าจะเป็น หน้าร้อนเนาะใบไม้ใบมงใบไม้ผลิดอกบงดอกไม้ก็ออกดอกประมาณนี้ค่ะทุกคน มันจะเข้าสู่ หน้าร้อนเป็นเทศกาลหน้าร้อนประมาณนี้ค่ะทุกคน ก่อนจะพักร้อนนะคะ ส่วนแก้ว อืม หวานมัน โอ้จะเป็นผู้ดีสักหน่อยไม่ได้เลยนะเนี่ย ลงข้างล่าง เสียเวลาทำมาหากิน อืม พี่ตาต้องหันหน้าแบบนี้แล้วทุกคนนะ ข้างหลังเป็นดอกไม้ ลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่เมืองไทย เขาไม่มา อืม อร่อย
Mm. Mm.
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก ผมจะไปสนใจแมลงวัน มันมาแล้วก็จับกินไปเลย อืม อืม กุ๊กกู้มาแล้ว กุ๊กกู้ สองอัน
Kom.
นี่ไง
Mm. Mm. Det tar mat hela tiden.
พูดให้ดังหน่อยสิ เดี๋ยว เอฟ ซี เขาไม่ได้ยิน อืม ทอดกับปั๊บก็ อืม
Mm.
เก็บกินทำไมลูก สามีก็เหมือนเด็ก อร่อยครับทุกคนกล้องอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะ เพราะมัน <coughs> เห็นอาหารไม่หมดค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่อารมณ์กับแมลงวัน ช่วงหน้าร้อนครับพี่น้อง ดอกไม้จะผลิบานเต็มสีเขียวชอุ่มไปหมดค่ะ แต่มันก็สามเดือนสี่เดือน หายแล้ว หน้าหนาวก็มาเยือนค่ะ พระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนนะช่วงนี้นะคะทุกคน ปีนี้ได้เห็นแสงเหนือแค่สองครั้งเองนะพี่น้อง แต่ไม่ได้ถ่ายลง YouTube เพราะว่าเราไม่มีกล้อง ตัดแสง
Mm.
โหยกช้าเสียเวลา เมื่อกี้มันกระเด็นใส่แก้ว แล้วอยู่ชอบ
München.
มินเชียน
Mm.
เยอรมันเหรอ
Mm.
แก้วมาจากมินเชียนเยอรมันทำไมแมลงวันมันมาพี่น้อง มันได้กลิ่นปลาคล้ายปลาร้าฝรั่งหรือหรือทูตเอ่อฟอร์ลักอีฟอร์สโมกอืม
Nej, inte den. Inte du köpa.
อืม
Den kan jag äta imorgon. Åh, vilken envisen.
อ่า กินนอกบ้านก็เหมือนกันทุกที่แหละที่รักจ๋าอย่าเยอะเราเอิญ
Ja, efter. Ja, det kommer.
ไม่มีที่เปิดนะที่รัก
Åh, jag ska ner i burken och jag
ไม่เป็นไร
tycker inte om.
อืมอร่อยมันจะเงียบเหงาหน่อยพี่น้อง แต่คนอื่นเขา เขาขับรถไปกินแถวบ้านนอกกันหมดแล้วแหละ เพราะว่าพี่ตาไม่ได้ไปไหนพ่อปู่แม่ย่าก็ไปกันหมดแล้วค่ะเราอยู่กันสองคน ลูกก็อยู่เมืองไทยกันหมด ลูกๆกับหลานๆก็อยู่เมืองไทยกันหมดค่ะ อร่อย
Mm.
ใส่คำโตๆไปเลยไม่ต้องใส่เป็นผู้ดีละอืม เออมัน ลูกชิ้นฝรั่ง
Jag kan ta. Vill du ha potatis?
ไม่เอา ท้องท้องออกแล้วพี่น้องเจ้าขา เพราะเอ็นผมมีโพตัสอืม สามีเอามาแบบผู้ดี เครื่องดื่มก็อยู่ไกลจ้าพี่น้อง อยู่เหมือนบ้านนอกเลย แต่มีกระติกน้ำแข็งเลยนะตัวเอง เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่เหล้าเสิร์ฟให้สามีเราเลย เพราะที่นี่ลูกหลานไม่มีพี่น้อง ญาติพี่น้องก็ไม่มี แต่มีพี่ชายนาง ไม่ได้ไปหาเขา ช่วงนี้ใครไปหาใครไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้นัดกัน ไม่ได้นัดกันล่วงหน้านะคะ ทุกคนว่าถ้าเราจะไป enjoy กับเขาประมาณนี้นะ ถ้าเราไม่ได้นัดเขาเราก็ไปหาเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็มีดี เขาก็มีนัดกับ ครอบครัวของเขาประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ฝรั่ง ที่สวีเดนหรือว่าทั่วที่ไหนก็เหมือนกันเนาะแต่ยุโรป ไม่ใช่ว่า เราจะไปหาเขาแล้วก็ไปได้ทันทีเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคน อย่างมากก็ต้องนัดล่วงหน้าอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะ ถึงจะไปหากันได้ค่ะ เพื่อนคนไทยก็เหมือนกัน เราต้องนัดกันก่อน ถ้าเราก็ไปไม่มีเวลา จะมาเจอกันประมาณนี้ค่ะทุกคน ต่างคนต่างทำงานแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่อยากไปแล้วไปหาไม่ได้นะทุกคน มันไม่เหมือนบ้านเรา โทรไปถึงหน้าบ้านใดเลยแบบนี้ไง ไปหาแล้วนะ อยู่หน้าบันไดแบบนี้ไม่ได้ ต้องนัดกันก่อนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ถึงจะไปเจอกันได้ค่ะ สวยอะสวยเลือกได้ พี่น้องเจ้าขา ยังกินไม่เสร็จนะคะทุกคนยังกินไม่หมด กลัวมันคลิปมันยาวไปนะพี่น้องเจ้าขาเนาะ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนที่ เอฟ ซี เข้ามาใหม่หรือว่าเก่านะ เขียนคอมเมนต์มาหาพี่ตาได้เลยนะคะพี่ตาก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนกันนะคะทุกคน หวังว่า ทุกคนคงมีความสุขนะคะ เมืองไทยเขาก็กำลังดำนาเนาะที่นี่กำลังเป็นหน้าร้อนค่ะทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ